สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี บ่าวเดียร์ครับผมพอกับบ่าวเดียร์ทางช่องฮักนะสวีเดนนะครับผมเนาะมื้อนี้บ่าวเดียร์สิพามากินตำข้าวปุ้นนี่ เป็นยังไงครับ อันนี้ บ่าวเดียร์ตำเองก็บ่ได้เอาตอนตำมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผักกะสิมี กะหล่ำนะครับกะหล่ำเครื่องหัวบ่ถึงเครื่องดอก นะครับ อ่า อันนี้บ่าวเดียร์ใส่ตอนปลาแดกนำนะครับผมใส่ตอนปลาแดกแต่ว่าบ่ได้ใส่ปูนะ นะครับบรรยากาศอยู่ ด้านหลังครับเป็นคอกงัวนะครับผมคอกงัว นะครับอันนี้คือนี่ตรงนี้คือน้ำสร้าง <laughs> น้ำสร้าง อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> อิหยังก่อนล่ะ ภาษากลาง เออบ่อบาดาล อันมันมันใช่อันเดียวกันไหม บาดาลบาดาลที่โยกไหม อันนี้ก็เป็นบาดาลนะน้ำบาดาลนะครับผมเนาะเป็นน้ำบาดาลแต่ว่าวางบ่อลงไปลึกๆเลยนะครับอันนี้มาตั้งแต่ นู่นและสมัยพ่อแม่นู่นนะครับผมอันนี้บ่อนี้นานเลย นะครับด้านหลังก็จะเป็นคอกวัวยาวๆเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็น น้ำที่เอาไว้สำหรับรดผักด้วยแล้วก็เอาให้วัวกินด้วยนะครับ เวลาฝนตกเขาก็จะลองลองน้ำฝนนะครับลองน้ำฝนจากหลังคานี่แหละ ลงไปในโอ่งนี้เอาไว้เอาไว้ใช้นะครับผมแต่ว่าไม่ได้ดื่มแล้ว นะครับเมื่อก่อนบ่าวเดียดื่มน้ำฝนนะ นะครับลองน้ำฝนไว้ดื่ม นะครับจะมีโอ่ง สามสี่ ใบโอ่งแบบนี้แหละ นี่โอ่งแบบนี้แหละ สามสี่ ใบเลย นะครับกรองน้ำฝนแล้วก็ เอามาดื่มแต่ทีนี้ เหมือนประมาณว่า มลพิษมันเริ่มเยอะนะครับกลัวสิ่ง แปลกปลอมเจือปนมากับน้ำฝนนะครับกลัวมีเชื้ออะไรอย่างงี้ก็เลยกลายเป็นซื้อน้ำกิน <laughs> ทุกวันนี้ซื้อน้ำกินแล้วนะครับผมเนาะถังละสิบบาทนะครับผมอ่ะ บอกว่าร้ายยายห้างนะพี่น้องหิวนะครับผมมา บ่าวเดียใส่ตอนปลาแดกมานำอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าเป็นปลาแดกปลาข้อน้อยนี่ เห็นบ่ ปลาข้อน้อยนะครับสีก วิธีการสีกก็จับสีกย้อนสอนไปเลยครับนี่ นี่มันจะเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ อืม ใส่กับปลาร้า นี่นะครับพับเข้าไปนะครับ พับเข้าไปใส่ข้าวปุ้นบัดนี้ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องซ่อนซ่อมก็มี อืม เต็มปากเต็มคำ มันหัน ตำตะดวนแล้ว โอ้ย รถก็จะแม่นหลายหลาย ธรรมดาครับ เทศกาลเขาเดินทางนะครับ เห็นไหม บ่อเข้มไม่แห้ง บ่อเข้มแห้งครับพี่น้อง อืม อันนี้ผักกะหล่ำ นะครับ อันนี้เป็นปลากระเดิด ปลากระเดิด ภาษากลางมันคือคล้ายๆกับปลาสลิดนะครับแต่มันตัวเล็ก เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง ขออภัยคนที่ไม่กินปลาร้าด้วยนะครับ คนกินปลาร้าเนี่ยมีหลายประเภทนะครับ กินตำปูปลาร้าได้ แต่ว่าไม่กินต่อน ก็มี ไม่กินปลาร้าเลยก็มี นะครับ แต่ว่าไม่กินกินกินตำปูปลาร้าอยู่กินปลาร้าทุกอย่างอยู่แต่ว่าไม่กินแค่ตัวปลาก็มีนะครับ ใส่แต่น้ำบางคนก็ ใส่ปลาร้าได้แต่เป็นปลาร้าที่ต้มสุกอะไรประมาณนี้นะครับก็มีหลายแบบ นะครับผมเนาะ สำหรับบ่าวเดียนี่ สีกเบิดทุกตัว บ่าวเดียได้บักม่วงหน่อยมาเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปลองกินบักม่วง นะ บ่าวเดียว่าบ่าวเดียใส่ปลาแดกมาสามตัวนะ คือเห็นแค่สองเนาะ มันไปหลีใส่หนอ <laughs> ฮะ โอ้ย ตามมาหน่อย ตามมาหน่อย บ่อิ่ม มาเดี๋ยวสิได้ ไปปั่นข้าวกินจักสองสามคำอยู่เด้อ โอ้แซ่บแต่หันบ่อิ่ม โอเคครับผม คลิปหน้านะครับเดี๋ยวบ่าวเดียจะพากินบะม่วงบัดนี้ เป็นมะม่วงน้อย นะครับมะม่วงหน่อยเดี๋ยว พาเคิงพาเคิง จำแจวเลย นะครับผมเนาะโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ